แอป3ชั้นตัวนี้ก็คือว่าใช้ตรวจนะครับก็คือใช้ตรวจว่าเลขที่บัตรประชาชนของเราเนี่ย
อืม
เอาไปจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วกี่เบอร์ค่ายไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือสามารถคือตอนเราดาวน์โหลดมาแล้วเราก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับเข้าไปลงทะเบียน เบอร์โทรศัพท์หลักที่เราใช้อยู่แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนเรา
อืม
เมื่อเข้าไปในแอปแล้วเนี่ยแอปมันจะโชว์เลยว่า บัตรประชาชนที่เราใช้อยู่เนี่ยที่เรา ได้ ก่อนแรกที่ลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยมันจะโชว์เลยว่าเราลงทะเบียนไปแล้วกี่เลขหมายแล้วก็ค่ายอะไรบ้างมันจะโชว์ไว้หมดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
มันจะแจ้งมาเลย มันจะโชว์เข้ามาแล้วนั้นเราก็เช็คได้แล้วว่า เลขหมายที่โชว์อยู่ในมีของค่ายทุกค่ายครับทั้งไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac TOT หรือ CAT นะครับมันจะมีทุกค่ายโชว์เลย
อา
แล้วก็แต่ละค่ายจะมีกี่เบอร์มันจะโชว์ไว้เลยที่ตัวหน้าจอของมันเอง นะครับมันเราเข้าไปแล้วก็จิ้มคลิกเข้าไปเลยว่าสมมติว่าค่ายเป็นค่าย
อ๋อ
AIS ก็จะแต่ว่ามีค่าย AIS บอกว่า2เบอร์
อืม
แล้วก็จิ้มเข้าไปมันจะโชว์ว่ามีเบอร์อะไรบ้าง
อืมอืมค่ะเดี๋ยวนะคะเราเป็นผู้ใส่เข้าไปเองเจ้าตัวเป็นคนใส่เข้าไปเองหรือเปล่าข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ครับ เราแค่ลงทะเบียนครับ
ครั้งแรกลงทะเบียนก่อนนะคะ
ครั้งแรกลงทะเบียนในแอปครับเพราะดาวน์โหลดแอปมาเราต้องลงทะเบียนในแอปก่อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ลงทะเบียนในแอปก็แอปมันเข้าไปอยู่ในตัวโทรศัพท์เรา ก็ลงทะเบียนในแอปโดยใช้เลขหมายบัตรประชาชนกับเลขหมายโทรศัพท์2อย่างนะครับตอนลงทะเบียน
อ๋อ อืม ค่ะ
อันพอเข้าไปในแอปนี้แล้วเนี่ยมันจะจำได้แล้วว่าบัตรประชาชนเราเนี่ยเลขอะไร มันก็จะโชว์มาเลยว่าแอปนี้หมายเลข
อืม
แอป เบอร์นี้ไอ้เลขประชาชนนี้ เราได้จดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วกี่เบอร์กับค่ายไหนบ้าง
อืมค่ะ
มันจะระบุไปเลยอย่างนั้นแล้วก็รายละเอียด
อ๋อเพราะว่ายังไงเราไอ้ระบบข้อมูลตรงนี้มันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะเราต้องลงทะเบียนก่อนอยู่แล้วนะคะ
มันมีอยู่แล้วครับมันอยู่ในแอปแล้วครับถ้าอยู่ในแอปอยู่แล้วครับว่าเลขประชาชนเราเนี่ย
อ๋อ อา
ที่แอปมันเราก็เอาฐานข้อมูลมันเนี่ยมันจะโชว์อยู่แล้วอยู่ในแอปแล้วครับพอเราคลิกเข้าไปแล้ว คีย์ข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันจะโชว์ขึ้นมา
อ๋อ
ว่าเลขประชาชนเราเนี่ยได้จดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์ เลขหมายอะไรไว้บ้างของค่ายไหนบ้างเราสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้แล้วสำหรับ
ครับ
เอ๊ะมันน่าจะต้องต่างกันหรือเปล่าฉันไม่มั่นใจคนที่ชื่อนามสกุลเหมือนกันล่ะคะท่านผอคะ
มันเลขประชาชนไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ อาค่ะอืมค่ะ
เลขประชาชนไม่เหมือนกันมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะสั่งล็อกให้ก่อน
ค่ะ
กรณีล็อกนี่ก็คือว่า แล้วแอปมันจะล็อกเลยว่าเลขประชาชนเราตอนนี้จะล็อกไม่ให้เปิดเบอร์ใหม่แล้วนะ
อืมค่ะ
มันล็อกให้อัตโนมัติก่อนนะครับแต่ว่าเราสามารถปลดล็อกได้ในแอปนั่นแหละเวลาเราสมมติเราวันนี้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนคีย์ข้อมูลเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวแอปมันจะล็อกไว้ว่าเลขประชาชนของเราเนี่ยมันจะห้ามไปเปิดห้ามไม่ใครเปิดเบอร์ละตอนนี้มันล็อกอัตโนมัติให้
ค่ะ อา
แต่ว่าสมมติว่าพรุ่งนี้หรือวันนี้เราจะไปซื้อซิมใหม่แล้วก็ได้เบอร์ใหม่เราก็สามารถเปิดล็อกให้เขาจดทะเบียนตัวหมายเลขซิมใหม่ได้โดยการเรา ปลดล็อกในแอปที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละครับ
อ๋อ
เราปลดเองได้ครับปลดเองได้
เราถ้าเราจะไปซื้อซิมใหม่เราต้องปลดล็อกด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมคะถึงจะ
ครับใช่ใช่ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดมาแล้วนะ
ลงทะเบียนเพิ่มได้ ค่ะ
ถ้าดาวน์โหลดแล้วตัวแอปมันจะล็อกให้เราก่อนอัตโนมัติเลยว่า
ค่ะค่ะ
เราปิดแล้วแค่นี้บัตรประชาชนเราเลขบัตรประชาชนเรามีอยู่สมมติว่ามีอยู่2เบอร์มันก็จะล็อกไว้ให้ที่2เบอร์ใครจะไปเปิดเบอร์ที่3เนี่ยโดยเราไม่รู้ตัวเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้
อืม อืมค่ะ
มันจะเปิดไม่ได้ยกเว้นว่าเราจะไปซื้อแล้วก็เปิดเองแล้วก็ปลดล็อกที่แอปเราก่อน ปลดล็อกให้มันล็อกให้มันปลดล็อกแล้วก็เราไปสามารถไปลงทะเบียนซิมใหม่ที่เราจะซื้อได้ที่เราซื้อเพิ่มได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย สำหรับประเทศเรากำหนดไหมคะว่า1เลขบัตรประชาชนเนี่ยสามารถแบบจะซื้อค่ะใช้เบอร์โทรศัพท์ได้กี่เบอร์
ไม่กำหนดครับไม่กำหนดแต่ว่ามันจะ
ไม่กำหนดนะคะ
มีอย่างนี้ฮะอันนี้เป็นความรู้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ตามไอ เขาเรียกว่ามติที่ประชุมกสทช.เนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วนในการเปิดเบอร์นะครับก็คือเปิดเบอร์ที่ศูนย์บริการของให้ผู้ให้บริการรายนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ของ AIS ศูนย์ของ DTAC หรือศูนย์ของ
อืม
True นะครับ
ค่ะค่ะ
กับอีกอย่างหนึ่งที่ไปเปิดเบอร์ได้คือเขาเรียกตัวแทนจำหน่ายหรือลูกตู้ภาษาตลาดเขาเรียกลูกตู้ตัวแทนจำหน่ายที่ไม่ใช่ศูนย์บริการของบริษัทผู้ให้บริการ
ลูกตู้ อาค่ะ
อย่างร้านขายซิมต่างๆก็สามารถเปิดเบอร์ให้เราได้
เปิดเบอร์ได้อืม
แต่ถ้าร้านขายซิมเนี่ยถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยกสทช.จะกำหนดไว้ว่า1คนเปิดได้ไม่เกิน5เบอร์
อืม 1 คนไม่เกิน 5เบอร์
ครับแต่ว่าถ้าที่ศูนย์บริการ ถ้าที่ศูนย์บริการไม่จำกัดครับ ถ้าเราไปที่ศูนย์บริการคือถ้าเกินต้องการเปิดเกิน5เบอร์เราต้องไปเปิดหมายเลขที่ศูนย์บริการเขา
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าไม่จำกัดถ้าศูนย์บริการเราไม่จำกัดไม่กี่เบอร์ก็ได้
อืมหมายถึงว่าถ้าเราจะไปเปิดที่ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยในข้อมูลก็จะรู้ใช่ไหมคะว่านี่ถ้าคุณจะเบิดเกินเบอร์ที่5อย่างเงี้ยไม่ได้คุณต้องไปที่ศูนย์บริการแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับในระบบของผู้ให้บริการก็จะมีอยู่ครับว่าหมายเลขประชาชนนี้เปิดไปแล้วกี่เบอร์
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็ขอเป็นความรู้อีกนิดหนึ่งค่ะท่านผอว่าปกติแล้วถ้า เอ่อขของเรานี่กำหนดไหมคะคนที่จะเปิดหมายเลขโทรศัพท์ต้องอายุเท่าไรขึ้นไปคะ
ก็ปากก็เลขบัตรประชาชนมันมีหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่กำหนดอายุ
ไม่กำหนดอายุเพราะคุณไม่เลขมียังไงคุณก็มีเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วทุกคนอันนี้ไม่ได้กำหนดอายุนะคะอืมค่ะ
ใช่ไม่ได้กำหนดไม่ได้ถามอายุอยู่แล้ว
อ๋อค่ะแสดงว่าการใช้งานง่ายๆแบบนี้แสดงว่าตัวแอปพลิเคชันนี้ก็ไม่ได้กินพื้นที่เยอะนะคะใช้งานได้เรื่องนี้เรื่องเดียวหรือเปล่าหรือมีเรื่องอื่นด้วยคะในแอปนี้นะคะ
ไม่เยอะครับ เยอะ เรื่องเนี้ยฮะก็เช็ค ตรวจแล้วก็แจ้งมันล็อกอัตโนมัติ แล้วมันจะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราทำต่อก็สมมุติว่าเราเข้าไป คีย์ข้อมูลบัตรประชาชนแล้วมาตรวจเช็คแล้วว่า สมมติว่าเรามีอยู่20เบอร์ ทั้งที่เราเบอร์ที่เราไปเปิดเองมีอยู่แค่เบอร์เดียวหรือ2เบอร์
อืม
แต่ว่าอีก18เบอร์นั้นน่ะมีคนเอาเลขบัตรประชาชนเราไปเปิด โดยที่เราไม่ทราบเลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้แอปตัวนี้คือทำมาเพื่อป้องกันตัวนี้ก็จะป้องกันทำป้องกันคนที่เอาเบอร์เอาบัตรประชาชนของเราเนี่ย ไปเปิดเบอร์โดยรอเบอร์ไปรวมไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าซิมผีครับ
อืม
เขาเอาข้อมูลบัตรของเราก็ได้ข้อมูลบัตรเดี๋ยวนี้
ค่ะ
พวก มิจฉาชีพก็รู้ข้อมูลบัตรประชาชนของเรา
อา ค่ะ
แล้วก็เอาพวกนี้ไปเปิดซิมใหม่
ค่ะ
ไปเปิดซิมใหม่โดยที่เอาข้อมูลบัตรประชาชนของเราไปเปิดแอปตัวนี้ก็ทำมาสำหรับล็อกตัวนี้แล้วว่าถ้าไม่ใช่เจ้าตัวเป็นคนเปิดเองเนี่ยจะเปิดไม่ได้แล้วเพราะแอปมันล็อกให้แล้ว3ชั้นเนี่ยมันจะล็อกให้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่ผ่านมานี่เราไม่รู้แต่เราพอเราเพิ่งดาวน์โหลดแอปมาใช่ไหมครับพอเราใส่ข้อมูลแล้วแอปมันล็อกให้แล้วแต่ว่าที่เคยเปิดไว้แล้วก่อนหน้านั้นมันไม่ได้ปิด
อืม
มันก็ยังมีรายละเอียดเบอร์อยู่ว่าเบอร์ไหนค่ายไหนบ้างที่มันเปิดอยู่โดยที่เราไม่รู้ว่ามีคนแอบไปเปิดแล้ว
อืม
ตัวนี้เราสามารถสั่งล็อกแล้วก็เราต้องเช็คดูนะครับว่าเบอร์ที่เปิดที่ไม่ใช่เปิดด้วยตัวเราเองเนี่ย เป็นเบอร์อะไรแล้วก็ ค่ายผู้ให้บริการรายใด
อา
เราต้องไปที่ค่ายนั้นๆไปที่ศูนย์บริการของเบอร์ของค่ายนั้นๆเพื่อไป
อ้อ
ดำเนินการเพื่อปิดเบอร์ว่าเราไม่ใช่เป็นคนเปิด แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเบอร์เป็นซิมผีแล้วล่ะเจ้าตัวไม่ได้เปิดเจ้าตัวไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องให้เขาปลดต้องให้เขาปิดเบอร์นั้นทิ้งอะครับ
ต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง
แต่ว่าตัวนี้ต้องไปที่ศูนย์บริการ
ต้องไปที่ศูนย์บริการเท่านั้นค่ะ
ก็หลักฐาน ถูกต้องครับเพราะว่าก็เป็นคนเปิดอันต้องไปรับปิดก็ต้องไปปิดที่ศูนย์บริการ
อ๋อค่ะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะใครที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เหมือนล็อกเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นการป้องกันชั้นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะนอกจากการได้ตรวจรู้ด้วย
ป้องกันครับ
ป้องกันชั้นหนึ่งด้วยว่าจะไม่มีใครเอาเบอร์เราเนี่ย
ได้ครับ ไม่มีใช่ใช่
หมายเลขโทรศัพท์ 13ตัวไปเปิดหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพราะเราล็อกเอาไว้ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะคะ
แต่เปิดเพิ่มแล้วใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่ผ่านมาถ้าเกิดเราไม่เคยรู้เลยอ้าวมี บัตรประชาชนของเราไปเปิดเบอร์อื่นเราจะมีโอกาสได้รู้จากการใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ
เราจะเช็คได้ ใช่ครับถูกต้องครับเราจะรู้ว่ามีการเอาเบอร์เอาหมายเลขประชาชนเราไปเปิดเบอร์เพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เราไปสั่งดำเนินการปิดบางทีเราไม่รู้ตัวครับเขาเอาข้อมูลจากไหนไปก็ไม่รู้ข้อมูลมันก็รั่วอยู่เยอะ
อืม
ก็ไปเปิดเบอร์กลายเป็นซิมเป็นของมิจฉาชีพไปแล้วก็มิจฉาชีพก็ใช้
อ๋อ ค่ะ
เบอร์นี้ที่เปิดด้วยชื่อเรามาโทรศัพท์มาหลอกลวงคนโน้นคนนี้พอเช็คไปเช็คมาอ้าวกลายเป็นชื่อเราที่เราไม่ได้เป็นคนเปิด
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ
ตอนลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันต้องใส่ข้อมูลเยอะไหมคะท่านผอคะ
ก็ ไม่ครับก็เลขประชาชนกับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
เลขโทรศัพท์ครับ
อ๋อเลขบัตรประชาชนไม่ต้องแบบถ่ายหน้าพิสูจน์ตัวตนอะไรแบบนี้ไม่มีใช่ไหมคะค่ะ
ไม่เยอะครับไม่ครับใช้งานง่ายครับ ไม่ครับใช้งานง่ายครับใช้งานมีถ่ายหน้าที่ตัวตนนิดนึงเพราะหน้าเราเองนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
อืมค่ะค่ะ
หน้าเราเองแล้วก็เลขไอ้หน้าบัตรประชาชนมันก็จะโชว์ให้เลยมันจะแบบไอ้
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ต้องใช้ไอ้สามแชะครับ คล้ายๆกัน
อ๋อ ค่ะ
ใช้งานง่ายครับ
และแอปพลิเคชันเดียวเนี้ยสามารถจะตรวจสอบได้หลายบัตรประชาชนหรือเปล่าคะหรือหมายถึงว่าถ้าดาวน์โหลด 1 คนในเครื่องใช้สำหรับของใครของมันนะคะ
อ่าของใครของมัน อ่าใช่
อืมค่ะค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะคะดิฉันลองเปิดเข้าดูเลยนะคะเดี๋ยวลองดาวน์โหลดเลยนะคะถ้าอย่างนั้นใช้ตอนนี้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวลองเปิดแล้วแต่ว่าลองดูว่าต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้างอ๋อ
อ่าได้ครับ ผม ก็
ก็คือต้องลงทะเบียนก่อนนะคะใครที่เพิ่งเป็นครั้งแรก
อ่า ครับต้องลงทะเบียนก่อนครับ ครับ
มีคำว่ากรุณาเลือก1รูปแบบการลงทะเบียนว่าจะออนไลน์หรือศูนย์ให้บริการ ออนไลน์ฉันเลือก
ครับก็
ออนไลน์นะคะค่ะ
อ่าใช่ใช่เราตอนนี้เบอร์หลักของเราเป็นเบอร์อะไรอยู่เบอร์ของใครอยู่ใช่ไหน
หนึ่งนะคะ นะคะนี่เดี๋ยวนะคะ คือจะออกเสียงไม่ได้ เดี๋ยวแบบออกเสียงแล้วคนรู้คือพอไม่ออกเสียงแล้วบางทีจำ13เลขบัตรประชาชน13หลักไม่ได้นะคะก็จะมีให้ระบุที่ฉันลงทะเบียนแบบออนไลน์เนาะ แล้วก็มีระบุเลขบัตรประชาชนแล้วก็ระบุหมายเลขหลักที่ใช้ในการลงทะเบียนคือหมายเลขโทรศัพท์
ครับ ครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ของเราใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ลองดูนะคะ ก็จะต่อไป ไหม ผู้ให้บริการโทรศัพท์ก็คือเลือกว่าเราใช้ กับผู้ให้ค่ายไหนนะคะ
ค่ายไหนเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงเมื่อกี้
เราค่ายไหนนะคะดิฉันลองดูนะคะว่ามีใครแอบของดิฉัน
ค่ายไหนครับครับ
ไปหรือเปล่ากรอกรหัส OTP ที่ได้อันนี้คือที่ได้รับ SMS นะคะจะมี
มันจะมี message เข้ามา
message เข้ามาอ๋อนี่ดิฉัน
message เข้ามา message
มี message เข้ามาแต่ อ้าวเดี๋ยวนะคะเร็วมากเลย OTP นะคะพอยังไม่ทันกรอกนี่คือหมดเวลาและนั้นนั่นหมายอ้าว OTP หายไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยไปกรอก OTP บางทีแบบไม่ทันได้ดูเลข OTP เปลี่ยนแล้วเวลาเร็วมาก เวลาเร็วมากพอ OTP เสร็จแล้วก็สามารถจะเข้าใช้งานได้ใช่ไหมคะมีถ่ายหน้าพิสูจน์ตัวตนนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับใครกัน ถ่ายบัตรประชาชนครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
ละเอียดไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ละเอียดอ๋อไม่ได้ใส่ข้อมูลแบบเยอะจนกระทั่งแบบว่าเราใช้งานไม่ถูกเนาะ
ครับใช่ใช่ใช่ จนผู้ใช้เบื่อเพราะมันคีย์ข้อมูลเยอะแยะมากมายไม่ต้องครับ
ใช่ คือตอนนี้เพราะว่าแอปพลิเคชันของหน่วยงานรัฐนี่เยอะมากนะคะที่ใช้งานกันแล้วแต่วัตถุประสงค์เนี่ยนะคะฉันก็
ครับครับ
ไม่มั่นใจว่าอนาคตแบบว่าจะมีการแบบรวมเป็น super app อะไรไหมนะคะค่ะ
ก็ต้องรวม
<chuckles> เพราะว่ามันจะมีปัญหาว่าพอมีแอปใหม่มาเราจำเป็นต้องใช้เราจะอะไรใส่ลงเครื่องพื้นที่มันก็เหลือไม่พอก็ต้องไปตามลบแอปเดิมนะคะว่าเอ๊ะอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นอย่างนั้นจริงนะคะท่านผอคะค่ะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจครับผมก็แอปเต็มเครื่องหมดนะ
ใช่ค่ะแอปเต็มก็บอกอันนี้ก็จำเป็นอันนี้ก็จำเป็นเราก็ว่าเอ๊ะ รวมได้ไหมเป็น
ครับ
super app แล้วก็ใช้งานแบบวัตถุประสงค์ที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้
ครับครับ
มีโอกาสแบบได้ใช้งานแอปอื่นที่มันจำเป็นที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยของเราได้เนี่ยนะคะค่ะ ทีนี้
ครับ
ถ้าเกิดมีเราเห็นหมายเลขโทรเบอร์ เลขบัตรประชาชน13หลักนะคะแล้วเอาไปเปิดเบอร์เนี่ยมันจบที่ศูนย์บริการเลยไหมหรือเราต้องไปแจ้งความต้องอะไรด้วยไหมคะ
ก็แล้วแต่เราครับเราไปแจ้งความถ้าเกิดก็ไปสร้างความเสียหายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็แจ้งความได้แต่เกิดเราไม่สร้างความเสียหายเราก็แค่ไปแจ้งศูนย์บริการปิดเบอร์
อ๋อ แต่เราไม่รู้ว่าเขาสร้างความเสียหายหรือยังอย่างเงี้ยนะคะเราไปบันทึก
ครับครับ
ข้อความหรือบันทึกประจำวันเอาไว้ได้ไหมคะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋ออันนี้แล้วแต่
จึงไว้เป็นหลักฐาน แล้วแต่เจ้าตัวเลยครับแล้วแต่เจ้าตัว
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะอา
ก็แต่ว่าไปที่ต้องไปที่ศูนย์บริการเพื่อให้เขาปิด
ค่ะ
เบอร์นั้นไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไป เรื่องมันจะยาวถ้าเกิดเอาเบอร์หมายเลขนี้ไปทำผิด
อืมค่ะค่ะอาตอนนี้มีอะไรจะเตือนนะคะผู้เขาเรียกว่าเตือนประชาชนบ้างกรณีเรื่องของเนี่ยปัญหานี้ยังเยอะมากเลยก็คือเรื่องเนี้ยค่ะการหลอกลวงออนไลน์ของมิจฉาชีพเนี่ยนะคะอาส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางกสทชเชิญค่ะท่านผอค่ะ
อืมครับ ครับตอนนี้มันพัฒนาเยอะมากผมเองก็ตามไม่ทันครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะพัฒนาจริงๆผู้หลอกลวงครับก็เป็นไปได้ก็ตอนนี้ก็ธนาคารเองก็ออกมาแล้วว่าให้ จะไปเขาจะไม่ส่งข้อมูลที่ให้กดลิงก์แล้วนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
กรณีที่ โอนเงินเกิน50,000 บาทในแอปพลิเคชันโอนเงินก็ให้แสดง ไปสแกนหน้าบางแบงก์ก็ต้องไปที่แบงก์ บางแบงก์ก็ทำผ่านแอปได้เลยก็ต้องสแกนหน้าก่อนไม่งั้นก็โอนไม่ได้
อืม อือฮึ
ครับก็ทางแบงก์เองก็ทำมาหลายๆส่วนอยู่แต่ก็ยังมีหลุดลอดออกมาอยู่ครับก็ ส่วนใหญ่ที่เจอที่ดูแล้วก็คือเพราะความหนึ่งตกใจ
ค่ะ
ของผู้รับโทรศัพท์สองความเขาเรียกอะไรนะก็อาจจะว่าโลภก็ได้ก็คือเห็นมัน ผลตอบแทนมันดีก็ กล้าจะลงทุนกล้าจะเสี่ยงเพราะแรกๆก็ได้ตังค์กลับหลังจากนั้นก็พอลงทุนเยอะก็ไปมากๆเข้าก็ไม่ได้ตังค์คืนก็โดนหลอก
อืม
ก็จะมีอยู่สองประเด็นนะครับก็ตกใจกับ
อืม
ต้องการค่าตอบแทนที่มันสูงที่เขาโดนหลอกมาหลอกลงทุน ทองมั่งหลอกลงทุนโน่นนี่นั่นบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางทีก็เล่นการพนันบ้างก็อยู่ที่เจ้าตัวครับแต่ว่าระบบเองจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แอป3 ชั้นตัวนี้ก็ดีมากถือว่าดีมากสำหรับที่จะป้องกันการเอาเบอร์เราไป เปิดแล้วก็ไปใช้หลอกลวงกับคนอื่นนะครับ
อืม
ก็ถ้าเราเข้าไปล็อกแล้วก็จบแล้ว ก็ไม่สามารถจะเปิดเบอร์ได้
ค่ะ
ครับก็ฝากไว้นิดนึงครับว่า
อ๋อ
ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับฟังแล้วดีๆนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะอืม
อย่าเพิ่งตกใจแล้วก็อย่าโลภไม่ไอ้ก็ผลกำไรดีงามเนี่ยคงไม่มีฮะ
ค่ะ
ก็ตรงตาม <laughs>
ค่ะ
ผล
เดี๋ยวนะคะคำถามนี้ดิฉันถามเมื่อสักครู่แล้วนะคะเรื่องที่ว่าถ้าเจอเบอร์ที่เราไม่ได้เปิดแล้วต้องแจ้งความก่อนไหมหรือปิดเบอร์นั้นไปเลยอันนี้แล้วแต่เจ้าตัวใช่ไหมคะท่านผอค่ะ
ครับ แล้วแต่ครับครับครับถ้าเสียหายแล้วก็แจ้งความได้เลยแต่ว่า
อืมค่ะ หรือจะแจ้งเอาไว้ก่อนเพื่อกันเหนียวเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะใช่ไหมคะ
ก็ต้อง แจ้งไว้ก่อนเพื่อป้องกันเหนียวใช่ใช่
อาจจะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะหรือว่า
ฮะ
คุณจะไม่แจ้งก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เรานะคะ
ก็ได้ครับถ้ายังไม่เสียหายอะไรก็แล้วแต่เราถ้าเราปิดไปแล้วก็จบแล้วเราก็แต่ว่าไงก็ถ้าเราเจอว่าเบอร์ที่เราไม่ได้ไปจดทะเบียนเองเนี่ยก็ไงก็รีบไปที่ศูนย์บริการก็ไปล็อกเลยครับ
อืม อืม อืม
ไปแจ้งปิดเบอร์นั้นได้
เดี๋ยวนะถ้าท่านคิดอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเขาเอาเลขไปแล้วรู้สึกว่าแล้วเขาไปจดทะเบียนเพื่อเปิดเบอร์ได้มันก็คือถ้าคิดในมุมมันเป็นความบกพร่องของหน่วยที่รับแบบว่าเอาบัตรประชาชนของเราไปซื้อเบอร์ไหมคะหรืออะไรหรือไงคะหรือมันสามารถจะ
ก็
ค่ะ
มันทำได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือคนที่เขาขายซิมเองเนี่ยที่เขาไปเปิดเบอร์ให้เราเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนมา
มาเปิดหรือเปล่า
ซื้อ
นะคะ
เพราะมันมีอย่างน้อยก็มีบัตรประชาชนนะมีสำเนาบัตรประชาชนแน่ๆครับที่จะเอาไปใช้ซื้อ
อ๋อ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 ค่ะ อืม ค่ะ
จะไปเปิดซิมนะครับ
ค่ะเพราะบางทีคนเปิดซิม
ไม่ใช่อยู่ๆจะไปเปิด
กับบัตรประชาชนหลักฐานอาจจะเป็นคนละคนก็ได้เช่นลูก
ใช่ใช่ครับเพราะมันมี
ไปเปิดให้พ่อแม่หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจะต้องตรงกันใช่ไหมคะอันนี้ไม่ได้เป็นข้อกำหนดใช่ไหมคุณต้องทำให้กับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เจ้าตัวที่มาเองกับหลักฐานต้องคนคนเดียวกันอันนี้ไม่ใช่เป็นขั้นตอนที่กำหนดเอาไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ ได้กำหนด ครับใช่ไม่ได้กำหนดครับ
อ๋อ